ผานบุกเบิก สี่จานยี่สิบหกนิ้ว ความลึกนะครับ ลึกกำลังสวย
ลึกประมาณฟุตนึง
ลึกประมาณหนึ่งฟุตรถไม่ได้เร่งนะครับเสียงเบาๆดูนะครับ เสียงลอยๆรถลอยๆเลย ผานยี่สิบหกนิ้วนะครับผานบุกเบิกสี่จานดูนะครับหญ้ากบไปหมดเลยนะฮะ สวยฮะ ลงลึกมาก ถอยหลังก็คล่องนะครับ สับทอร์กเข้าไปเลย เดินหน้าถอยหลังคล่องนะครับ แปดสิบทอร์ก นะฮะดูการเข้าเกียร์นะฮะง่ายคล่อง ดูความลึกกันอีกรอบนึงนะครับ ครับเดียวไปไกลแล้วนะฮะ สิบกว่าเมตรแล้ว ดิน ดู ดูดินนะฮะ กบเสมอสวย เสียงรถจะลอยๆตัวรถจะลอยๆนะฮะเพราะว่ารถไม่ได้เร่งกำลังเครื่องมันเหลือเฟือนะฮะ ปอกผิวดิน
สามยี่สิบ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกนิ้วสี่จาน
สามยี่สิบหกนิ้ว
เร็วเนาะฮะดูดูเหมือนช้าแต่มันเป็นมันเร็ว
เร็วตัวนี้มันไปเรื่อยๆ
อืม
ไปเรื่อยๆ
รถมันลอยดี แป๊บเดียวนี่แป๊บเดียว บอกว่าถ้าอยากได้ทะเลทองเจ้าก็ไปฝึกไว้ ไปขอฝึกตะการไว้บ่อยๆ จะได้คล่อง
<laughs>
<laughs> พอซื้อมาปุ๊บซัดเลยคราวนี้
หาใหญ่ยี่สิบพอยี่สิบแล้วพอดี
อ่ายี่สิบแรงม้า
ครับ ยี่สิบแล้วพอดี
ยี่สิบนี่มันมันจะลึกอยู่ประมาณประมาณนี้
ครับ
ประมาณนี้ไม่ถึงนี้
แต่มันก็ดีอยู่มันก็ดี พูดถึงมันดีดีกว่าไอ้ส้มแหละ จุดจุดห้างไม่ค่อยมี
มันมันซื้อมันซื้อแล้วซื้อเลยไง
<laughs> จุดพัด งาน
เพราะว่ามัน
แต่คูโบต้านี่แจ็ค ซินนี่รั่วประจำ ซินซินยากรั่วประจำคูโบต้า
อืม
ซินล้อซินซินล้อหน้า